วิธีสร้างไฟล์และเซฟไฟล์เพื่อนำไปใช้งานทำยังไง เริ่มแรกก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะคะ แล้วก็กด New File ค่ะ เลือกไปที่ Print เพื่อที่จะใช้เป็นขนาด เอ สี่ ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครใช้เป็นขนาด เอ สี่ ก็กด Create ได้เลยด้านล่างปุ่มสีน้ำเงินนะ แต่ถ้าสำหรับใครที่อยากใช้สำหรับงานบนจอคอมพิวเตอร์ อาจจะเลือกไปที่ Photo ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ตั้งค่าเป็น หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์คูณหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ นะ สเกลเป็นพิกเซล แล้วก็ตัว Resolution อาจจะใช้แค่ เจ็ดสิบสอง ก็พอ หรือว่าใครอยากใช้แบบละเอียดละเอียดก็อาจจะตั้งเป็น สามร้อย ก็ได้นะคะ ตัวสีตัว อาร์ จี บี จะเป็นสีสำหรับใช้ในงานคอมพิวเตอร์นะคะ ส่วนตัวสี ซี เอ็ม วาย เค จะไว้ใช้สำหรับงานปริ้นงานพิมพ์นะคะ เลือกสีให้ถูกกันด้วยนะ แล้วก็ตัวบิตอยู่ที่ แปด บิตก็ได้ตามความละเอียดนะคะ ตัว background ใช้เป็น white ก็เป็นพื้นฐาน หรือใครจะ black หรือ transparent ก็จะเป็นแบบโปร่งใสก็ได้ แต่พื้นฐานตั้งเป็น white ได้เลย แล้วกด create นะคะอ่าสมมติว่าเราจะสร้างไฟล์ อย่าลืมกดปลดล็อกกุญแจนะคะ แล้วก็ create งานศิลปะของเราได้เลย อันนี้จะทำเขียนไว้คร่าวๆก่อนนะคะ ก็คือติ๊กถูกไปเลย วาดเล่น ก็ไปที่ไฟล์ ตัวนี้เรายังไม่ได้เซฟนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาแก้งานทีหลังไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องเซฟไฟล์เป็น Photoshop ก่อนนะ ไฟล์แล้วก็เซฟค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ได้เลย นามสกุลเป็น พี เอส ดี นะคะ Photoshop กดโอเคได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าเซฟไฟล์เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะ Export งานของเรา ถ้าเร็วๆก็เลือกเป็นอันแรกเลยค่ะ Quick to พี เอ็น จี นะคะ แต่ว่างานจะไม่ค่อยละเอียด ก็ส่วนใหญ่จะเลือกเป็น Export as แบบปกตินะคะ แล้วก็เลือกนามสกุลเป็น JPEG นะคะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยใช้ พี เอ็น จี นะ พี เอ็น จี จะใช้เฉพาะงานที่เป็นพื้นหลังโปร่ง โอเค แล้วก็เลือก Quality แบบเต็ม Max ไปเลย แล้วก็เช็คสเกลต่างๆของงานนะคะ ว่าถูกต้องไหมเสร็จแล้วก็กด Export ได้เลยค่ะ อย่าลืมตั้งชื่อไฟล์ด้วยนะคะ ส่วนใหญ่จะตั้งเป็นชื่อเดียวกันกับชื่อไฟล์ Photoshop นะคะ เพราะว่าจะได้ไม่สับสนว่างานไหนเป็นงานไหนนะคะ เรียบร้อยค่ะ